Selamat siang
Selamat siang
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่อาเซียน รายการที่จะนำพาทุกท่านไปรู้จักกลุ่มประเทศในประชาคมอาเซียนอย่างรู้ลึกรู้จริงนะครับครับกระผมวรวัชากรสางามครับ
ดิฉันกิ่งฟ้า ภิรมย์ญาณค่ะ
ดิฉันธุรดา ศรีพัวค่ะ
ดิฉันกัญญารัตน์ชัยพลงามค่ะ
เราสี่คนนะครับจะเป็นตัวแทนของชาวไทยทั้งประเทศนะครับที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับหนึ่งประเทศอาเซียนที่มีพื้นที่เยอะที่สุดในอาเซียน และรวมไปถึงประชากรเยอะที่สุดในอาเซียนนั่นเองนะครับ ทุกท่านรู้ไหมครับว่าเป็นประเทศอะไร
เอ่อ ถ้าลักษณะจากดูจากการแต่งกายนะคะที่ทั้งสี่คนก็ได้อวดโฉมกันแล้วน่าจะเป็นประเทศอินโดนีเซียนะคะ
ใช่แล้วนะครับประเทศอินโดนีเซียนะครับเป็นประเทศที่มีอ่าพื้นที่แล้วก็ประชากรเยอะที่สุดในกลุ่มประเทศอาเซียนนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับประเทศอินโดนีเซียอย่างลึกซึ้งนะครับ เรามารู้จักข้อมูลพื้นฐานของประเทศอินโดนีเซียกันก่อนนะครับ อยากจะบอกทุกท่านนะครับว่าประเทศอินโดนีเซียนั้นเป็นประเทศที่ใหญ่นะครับ ทั้งในเรื่องของพื้นที่แล้วก็ประชากร มีธงชาตินะครับที่เป็นแถบสองสีนั่นก็คือสีแดงและสีขาวนะครับ และมีตาแผ่นดินก็คือตาครุฑคล้ายกับประเทศไทยนะครับ และมีพื้นที่ประมาณ สอง ล้านตารางกิโลเมตรนะครับ อยากจะบอกว่าพื้นที่เยอะขนาดนี้นะครับ มีประชากรหนาแน่นถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า คนต่อตารางกิโลเมตรนั่นเองนะครับ
ค่ะ ประเทศอินโดนีเซียนะคะมีระบบการปกครองแบบสาธารณรัฐ ประชาธิปไตย อันมีประธานาธิบดีเป็นประมุข ประธานาธิบดีคนปัจจุบันก็คือพลโทซูซิโล บัมบัง ยูโดโยโน
ค่ะนอกจากนี้นะคะเมืองหลวงของเอ่อประเทศอินโดนีเซียนะคะก็คือเมืองจาการ์ตานะคะซึ่งเอ่อผู้คนที่อยู่ในประเทศนี้นะคะก็มีภาษาเอ่อบาฮาซาและก็ภาภาษาอินโดนีเซียซึ่งเป็นภาษาราชการด้วยกันค่ะ
ค่ะสำหรับลักษณะภูมิอากาศนะคะของประเทศอินโดนีเซียนะคะก็จะมีลักษณะเป็นแบบร้อนชื้นนะคะมีสองฤดูด้วยกันนะคะคือฤดูแล้งนะคะและฤดูฝนนั่นเองนะคะสำหรับ สกุลเงินนะคะก็คือรูเปียนะคะ ต่อมานะคะก็คือดอกไม้นะคะ ดอกไม้ประจำชาตินะคะก็คือดอกกล้วยไม้ราตรีนะคะ หรือดอกมูนออคิดนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำพื้นเมืองนะคะของประเทศอินโดนีเซียค่ะ
และนี่ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับของประเทศอินโดนีเซียที่พวกเราทั้งสี่คนนะครับนำมาตีแผ่เพื่อที่จะให้ทุกท่านนะครับได้รับรู้ว่าหนึ่งในประเทศอาเซียนนั้นยังมีอะไรดีอีกมากมายนะครับก่อนที่จะพาทุกท่านไปรู้ลึกรู้จริงในเรื่องของประเทศอินโดนีเซียนะครับต่อไปนะครับเราจะมาดูเรื่องของวัฒนธรรมของประเทศอินโดนีเซียนะครับว่าประเทศที่ใหญ่แล้วก็มีประชากรที่หลากหลายขนาดนี้นะครับมีวัฒนธรรมทั้งในเรื่องของการกินการแต่งกายแล้วก็การแสดงการละเล่นอะไรบ้างนะครับ
ค่ะสำหรับวัฒนธรรมนะคะการกินของประเทศอินโดนีเซียนะคะอาหารนะคะที่เป็นที่นิยมนะคะก็คือกาโดกาโดนะคะเป็นอาหารสำหรับคนรักสุขภาพนะคะซึ่งประกอบไปด้วยนะคะผักและธัญพืชมากมายนะคะอย่างเช่นจะเป็นกะหล่ำปีมันฝรั่งถั่วงอกนะคะซึ่งจะรับประทานนะคะคู่กับ เต้าหู้แล้วก็ไข่ต้มนะคะทาน คู่กับซอสนะคะที่เป็นซอสของสเต๊ะนะคะซึ่งมีลักษณะที่ใกล้เคียงนะคะกับสลัดแขกของประเทศไทยนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นสเต๊ะนะคะซึ่งสเต๊ะของประเทศอินโดนีเซียนะคะจะไม่ใช่แค่เนื้อหมูอย่างเดียวนะคะจะมีทั้งเนื้อแกะเนื้อวัวนะคะแล้วก็เนื้อแพะนะคะซึ่งสามารถนะคะนำมาหั่นเป็นเนื้อบางๆนะคะแล้วก็เสียบใส่ไม้ไผ่นะคะซึ่ง วัฒนธรรมนะคะก็ได้รับอิทธิพลนะคะมาจาก การทำอาหารของประเทศอินเดียนะคะซึ่งอินเดียนั้นก็ได้รับอิทธิพลมาจากชาวเติร์กอีกต่อหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ซึ่งอาหารของประเทศอินโดนีเซียนั้นนะครับค่อนข้างที่จะเป็นอาหารที่มีเครื่องเทศเยอะนะครับเนื่องจากว่าสภาพภูมิอากาศหรือว่าสภาพพื้นที่เป็นสภาพที่สมบูรณ์ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารค่อนข้างที่จะสมบูรณ์บริบูรณ์ดีนะครับจึงทำให้เครื่องเทศต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในประเทศอินโดนีเซียนั้นเยอะนะครับแล้วก็เป็นวัตถุดิบที่ค่อนข้างที่จะมีรสจัดนะครับ
ค่ะ
ต่อมาค่ะ
ต่อมาค่ะเป็นการละเล่นของประเทศอินโดนีเซียนะคะเอ่อประเทศอินโดนีเซียจะมีวงดนตรีพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงอย่างมากที่ชื่อว่า ตามิลานนะคะเอ่อตามิลานเนี่ยประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีคล้ายกับของไทยจะมีระนาด กลองฆ้องซอสามสายและขลุ่ยนอกจากนี้ ยังมีดนตรีประจำราชสำนักของสุลต่านต่างๆบนเกาะชวาและดนตรีดังกล่าวยังทำหน้าที่เผยแพร่ศาสนาอิสลามด้วยแต่ปัจจุบันวงดนตรี ตามิลาน ได้กลายเป็นวงดนตรีสำหรับการฟ้อนรำการแสดงนาฏศิลป์และการแสดงหนังตะลุงนอกจากนี้นะคะอินโดนีเซียก็ยังมีวงดนตรีอังกะลุงเป็นศิลปะการแสดงเป็นมหรสพของอินโดนีเซียที่จะใช้แสดงประกอบกับภาพยนตร์นะคะเอ่อส่วนมากเค้าโครงที่จะนำมา แสดงก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องรามเกียรติ์แล้วก็เทพนิยายในศาสนาฮินดู ตัวละครต่างๆนะคะจะแต่งกายด้วยผ้าบาติกไม่สวมเสื้อนอกใช้สีทาตัวเป็นสีต่างๆ ประดับสวมเครื่องประดับด้วยสร้อยสังวาลและอินโดนีเซียนะคะยังมีการละเล่นอีกอย่างหนึ่งที่คล้ายกับภาคใต้ของประเทศไทยก็คือวาหยังหรือหนังตะลุงเป็นที่นิยมกันมากเขาเขาโครงเรื่องส่วนใหญ่ที่นำมาแสดงจะเกี่ยวกับสงครามในศาสนาฮินดูค่ะ
ครับซึ่งฟังจากคุณธุรดาพูดแล้วนะครับเราจะรู้สึกว่าอ่าสังเอ่อมีข้อสังเกตได้ว่านะครับการแสดงหรือว่าการละเล่นวัฒนธรรมของอินโดนีเซียนั้นจะมีลักษณะที่คล้ายกันนะครับในเรื่องของวรรณกรรมก็คือเรื่องของรามเกียรติ์นะครับที่มีแทรกอยู่แล้วก็อ่ามีในเรื่องของหนังตะลุงซึ่งมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันนะครับถ้าเป็นไทยก็จะเรียกว่าหนังตะลุงนั่นเองนะครับอันนี้เป็นวัฒนธรรมที่เรียกว่าเป็นการกลืนวัฒนธรรมซึ่ง
รามเกียรติ์ค่ะ ตะลุง ตะลุง ใช่ค่ะ
เป็นประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับทำให้วัฒนธรรมค่อนข้างที่จะกลืนกันนั่นเองนะครับ
ค่ะและอีกวัฒนธรรมหนึ่งของประเทศอินโดนีเซียนะคะที่ท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่านะคะพิธีกรทั้งสี่นั้นได้มีการทัดทรงสวมใส่นะคะเสื้อผ้าซึ่งเป็นชุดประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียนะคะซึ่งจะสังเกตจากฝ่ายหญิงนะคะที่มีการสวมใส่เสื้อผ้าสีสันฉูดฉาดนั้นนะคะก็ฝ่ายหญิงนะคะจะเรียกว่าเกบายานะคะซึ่งเป็นชุดประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียค่ะซึ่งมีลักษณะเนื้อผ้าเป็นเนื้อลายลูกไม้นะคะมีแขนมีแขนยาวนะคะซึ่งจะผ่าด้านหน้านะคะตัวเสื้อนั้นจะมีสีสันแตกต่างกันออกไปนะคะสีม่วงบ้างเขียวบ้างและก็สีชมพูบ้างนะคะตามแต่ความนิยมหรือว่าความชอบของแต่ละบุคคลนะคะส่วนผ้าถุงนะคะที่ใช้เป็นผ้าแบบผ้าบูติบาติกค่ะและก็พิธีกรชายของเรานะคะจะเรียกว่าแบบเบสคาฟนะคะซึ่งเป็นการแต่งกายแบบผสมผสานระหว่างเสื้อคลุมชั้นแบบชวาและและก็ใส่สโลงนะคะซึ่งการนุ่งสโลงนี้นะคะก็จะนุ่งเฉพาะเมื่ออยู่บ้านหรือว่าในประกอบพิธีกรรมละหมาดนะคะท่านผู้ชมมีความชอบในการแต่งกายของประจำชาตินี้ก็สามารถที่จะหาข้อมูลหรือว่าสวมใส่ได้นะคะตามโอกาส
ครับคุณกัญญารัตน์นะครับหากเราสังเกตดีๆนะครับว่าอ่าเครื่องแต่งกายหรือว่าเครื่องประดับนะครับที่เพิ่มมากับเสื้อผ้าอาภรณ์ของอ่าชุดประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียแล้วนะครับยังมีสิ่งที่อ่าระยิบระยับนะครับนั่นก็คือเครื่องทองต่างๆนะครับนี่อยากจะบอกนะครับว่าเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงความมั่งคั่งนะครับว่าประเทศอินโดนีเซียนั้นนอกจากจะสมบูรณ์เรื่องของทรัพยากรธรรมชาติแร่ทองคำนะครับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับและการแต่งกายนี้นะครับก็ย้อนไปถึงในเรื่องของประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซียนะครับ ประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซียนะครับมียาวนานนะครับอยากจะบอกว่าประเทศอยากจะบอกว่าประเทศอินโดนีเซียนั้นนะครับเคยเป็นเมืองขึ้นของเนเธอร์แลนด์ถึงสามร้อยกว่าปีนะครับต่อจากนั้นนะครับเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองครับญี่ปุ่นนะครับได้ขึ้นมาตีอินโดนีเซียนะครับแล้วก็ขับไล่ชาวเนเธอร์แลนด์ออกไปจากประเทศนะครับทำให้อ่าประเทศอินโดนีเซียนะครับตกเป็นเมืองขึ้นของญี่ปุ่นต่อซึ่งนะครับเป็นที่ดีใจนะครับของชาวอินโดนีเซียถึงแม้ว่าจะไม่ ได้รับเอกราชนะครับ แต่อย่างน้อยๆนะครับก็หลุดพ้นจากเงื้อมือของประเทศมหาอำนาจอย่างเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับ
ค่ะและในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นะคะ อินโดนีเซียนะคะได้รับเอกราชนะคะ แต่ว่าเนเธอร์แลนด์นั้นนะคะยังไม่ยินยอมนะคะที่จะให้รวมอินโดนีเซียเข้ากับอิเรียนตะวันตกนะคะ ซึ่ง สหประชาชาตินะคะก็ได้ให้ชาวอิเรียนตะวันตกนะคะลงประชามตินะคะว่าจะยินยอมนะคะรวมกับอินโดนีเซียหรือไม่นะคะ ผลการลงประชามตินะคะปรากฏว่านะคะชาวอิเรียนตะวันตกนะคะก็ยินยอมนะคะที่จะรวมกับอินโดนีเซียนะคะทำให้นะคะประเทศอินโดนีเซียนะคะ ได้รวมกับ ได้อยู่ในความปกครองของอินโดนีเซียนะคะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก นั่นเองค่ะ
ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ของประเทศอินโดนีเซียนะครับที่พวกเราทั้งสี่คนนะครับนำมาตีแผ่ให้กับทุกท่านได้รับชมได้รับฟังกันนะครับต่อไปนะครับเราจะมาดูในเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ในเรื่องของพืชพันธุ์ที่ มีมากในประเทศอินโดนีเซียนะครับเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเริ่มต้นแรกเลยนะครับเริ่มต้นที่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศอินโดนีเซียนะครับ
ค่ะสำหรับอินโดนีเซียนะคะได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งเมืองเกาะนะคะทีนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะได้ไปเที่ยวกับหมู่เกาะ ค่ะสำหรับหมู่เกาะที่จะพาท่านผู้ชมไปท่องเที่ยวนะคะก็คือเกาะสุลาเวสีนะคะชื่อเดิมนั้นนะคะจะเรียกกันส่วนใหญ่ของเกาะสุลาเวสีว่าเกาะกล้วยไม้ค่ะเพราะเกาะนี้นะคะตั้งอยู่ที่ระหว่างเกาะเบอร์เนียวและก็เกาะมาลูกูนะคะชาวเมืองสุลาเวสีนั้นนะคะมีการลือลือชาในเรื่องของความสามารถทางด้านของงานศิลปะนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านของเครื่องปั้นดินเผาการทอผ้าและก็การเต้นรำนะคะและเรื่องที่พวกเขาได้ทำอย่างยอดเยี่ยมก็คือการทอผ้าที่ต้องอาศัยความประณีตมากนะคะทั้งนี้ก็เป็นเสน่ห์ที่ทำให้ใครๆต่างก็หลงใหลที่จะที่จะมาสัมผัสเกาะสุลาเวสีนี่เองค่ะ
ครับและแหล่งท่องเที่ยวต่อมานะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับของประเทศอินโดนีเซียนะครับประเทศอินโดนีเซียนี้นะครับถือว่าเป็นประเทศที่มีพื้นดินที่เรียกว่าหยอดเมล็ดพันธุ์อะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างงอกงามนะครับประเทศอินโดนีเซียนั้นปลูกข้าวนะครับแล้วก็ถึงทำยาสูบแล้วก็ปลูกเครื่องเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นพริกไทยกระเทียมนะครับหรือว่าพริกต่างๆนะครับที่เอามาประกอบเป็นเครื่องเทศนะครับทำให้ประเทศอินโดนีเซียนั้นมีเหมือนอย่างที่คุณกิ่งฟ้าได้แจ้งไปเบื้องต้นนะครับว่าประเทศอินโดนีเซียนั้นมีวัฒนธรรมการกินที่หลากหลายและก็มีเครื่องเทศที่หลากหลายนะครับ นอกจากนี้นะครับอุตสาหกรรมของประเทศอินโดนีเซียนั้นส่วนใหญ่นะครับจะเป็นอุตสาหกรรมในเรื่องของการ ผลิตน้ำมันดิบนะครับหรือว่าปิโตรเลียมที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของการต่อเรือนะครับเป็นอุตสาหกรรมที่ ติดอยู่กับริมน้ำนะครับเพราะว่าประเทศอินโดนีเซียนั้นติดทะเลเกือบทั้งประเทศนั่นเองนะครับ
ศาสนาในประเทศอินโดนีเซียนะคะ ชาวอินโดนีเซียร้อยละ แปดสิบเจ็ด นับถือศาสนาอิสลาม ร้อยละ หก นับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ ร้อยละ สามจุดห้า นับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิก ร้อยละ หนึ่งจุดแปด นับถือศาสนาฮินดู และร้อยละ หนึ่งจุดสาม นับถือศาสนาพุทธค่ะ มีมัสยิดที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งคือมัสยิดอัลติกัน มัสยิดนี้เป็นมัสยิดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มัสยิดแห่งนี้มีห้องสวดมนต์รูปโดมอยู่ด้านบน สามารถรองรับผู้คนที่เข้ามาทำให้เข้ามาทำพิธีได้ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น คน ต่อมานะคะจะเป็นวัด วัดพรอมบานัน วัดพรอมบานันเป็นที่รู้จักในของคนท้องถิ่น และที่เรียกว่าโรโรจองกรัง ถือว่าเป็นหนึ่งในวัดฮินดูที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นกันกับมัสยิดค่ะ โดยวัดนี้จะมีแท่นบูชา สาม สามที่ ซึ่งอุทิศให้แก่เทพเจ้าฮินดูทั้งสามองค์อันได้แก่พระพรหม พระศิวะ และพระวิษณุ
นี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับของประเทศอินโดนีเซียนะครับที่พวกเราทั้งสี่คนนำมาให้ท่านผู้ชมนะครับได้รู้จักประเทศอินโดนีเซียอย่างลึกซึ้งเหมือนที่เราได้บอกไปข้างต้นนะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับเราจะนำประเทศไหนในกลุ่มประชาคมอาเซียนมาให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับต้องรอชมในสัปดาห์ต่อไปนะครับ
ค่ะสำหรับรายการเปิดประตูสู่อาเซียนก็จบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สลามาซี
Selamat siang.
แรงก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยน วัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง มาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ